จากการระบาดของ covid สิบเก้า ที่กำลังระบาดอยู่ในปัจจุบันนั้นอำเภอรัตนบุรีมีหมู่บ้านที่สั่งปิดโดยผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์จำนวน สิบสี่ วัน ทีมงานสาธารณสุขอำเภอรัตนบุรีร่วมกับโรงพยาบาลรัตนบุรีได้ตั้งทีมคณะทำงานเพื่อตรวจเชิงรุกหาเชื้อ covid ในประชาชนที่ปิดหมู่บ้านอยู่ถึงสี่หมู่บ้าน ทีมงานเราจะมีการทำงานแบบไหนอย่างไร จะได้พาผู้ชมไปติดตามดูการทำงานของพวกเราในโอกาสนี้เลยครับ
ทางนี้ก็เอามาเสริมเนาะแล้วเดี๋ยวเราก็คงกลับกันไปแล้ววันสุดท้ายแล้วก็คงจะ smooth ขึ้น ติดภารกิจสามวันเราก็คงรออย่างเดียว
ร่วมการดำเนินงานในวันนี้นะครับ อ่าซึ่งผมก็ยังนึกภาพไม่ออกนะครับว่าวันนี้มันจะเป็นอะไรยังไงนะครับ
นะครับฉะนั้นทุกคนนะครับที่ที่อยู่ตรงนี้นะครับ ต้องช่วยกัน วันนี้มันเกิดปัญหาอะไรขึ้นหรือว่า อะไรที่เราจะช่วยกันแก้ไขในในในวันต่อไป เพราะว่าเราจะต้องมี อีกสองวันนะครับ
หลังจากที่ซักซ้อมทำความเข้าใจกันแล้ว พวกเราก็มุ่งหน้าสู่หมู่บ้าน เพราะขณะนี้มีชาวบ้านจำนวนกว่า สี่ร้อย คนรอพวกเราอยู่ในหนึ่งหมู่บ้าน
Stranger.
เรามาถึงหมู่บ้านประมาณ สามโมงหรือ เก้านาฬิกา เมื่อมาถึงแล้วต่างคนต่างช่วยกันยกสิ่งของจัดสิ่งต่างๆให้เตรียมพร้อมสำหรับการบริการ และทำการแบ่งหน้าที่ซักซ้อมความเข้าใจและกัน โดยหัวหน้าทีม ซึ่งได้แบ่งหน้าที่กันไว้ในตอนแรกแล้ว
บอกว่าห้องน้ำอยู่นู่นด้วยไม่ใช่อยู่นี่ด้วยห้องน้ำเปลี่ยนชุดอยู่นู่นสี่ห้อง ตัวนี้ยกเข้า
เออไม่เป็นไร
เมื่อทุกอย่างพร้อมฝ่ายลงทะเบียนก็ทำการประกาศรายชื่อคนที่มารับบริการ โดยที่แต่ละคนนั้นมีบัตรคิวรอรับอยู่แล้ว การรับบริการในช่วงเช้าเป็นไปด้วยความราบรื่น เพราะอากาศไม่ร้อนนัก ในช่วงเช้าเป็นการลงทะเบียน คนที่มานั้นรู้ว่าตัวเองจะมาช่วงไหน บางคนมีเด็กๆมาด้วย บางคนเป็นคนแก่ แต่ละคนมาด้วยความเต็มใจ และมีความพร้อมเพรียงกันอย่างยิ่ง
มีแต่รถตากแดด
เมื่อลงทะเบียนเสร็จก็ขึ้นไปรับบริการ เป็นการจัดลำดับของเจ้าหน้าที่ที่คอยดูแลอยู่ด้านบน เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่มารับบริการได้ดีอย่างยิ่ง
กักตัวที่บ้านอีกสิบสี่วันนะครับ
เวลาผ่านไปอากาศเริ่มร้อน เราเห็นภาพบรรยากาศต่างๆที่ทำให้เกิดความประทับใจ นั่นคือมีผู้สูงอายุรายหนึ่งซึ่งถือไม้เท้าสองข้างเดินพยุงตัวเองมา ทำให้เรามีกำลังใจในการทำงานมากขึ้น ความตั้งใจของพี่น้องที่มารับบริการในครั้งนี้เป็นความร่วมมืออย่างสูงยิ่ง บางคนเป็นคนพิการ ไม่สามารถเดินเหินได้ แต่ก็มีญาติพามาโดยการนั่งรถซาเล้งมา นี่จึงถือว่าพี่น้องเกิดความตื่นตัวในการรับบริการในการตรวจหาเชื้อ covid บางคนอายุมากต้องใช้ไม้เท้ามีผู้พยุง ซึ่งเป็นภาพที่น่าประทับใจเป็นอย่างยิ่ง เราเห็นภาพนี้แล้วอดที่จะหยิบโทรศัพท์มือถือไปถ่ายไว้ไม่ได้ หญิงชรารายหนึ่งเดินด้วยความยากลำบาก อสมไปช่วยพยุง มาที่จุดรับบริการ หลังจากเสร็จสิ้นการปฏิบัติงานพวกเราประชุมหาส่วนขาดเพื่อวางแผนการทำงานในโอกาสต่อไป
ปัญหาอุปสรรคนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับที่เราจะนำนำไปสู่การแก้ไขอีก
จากการทำงานเราจะเห็นว่าด้วยความยากลำบากของการทำงานทั้งอากาศร้อนคนที่มารอแต่เช้าทำให้พวกเราทำงานอย่างรวดเร็วด้วยความสงสารเด็กๆคนแก่ และคนบางคนพิการฉีดวัคซีนกันเถอะครับ ช่วยป้องกัน covid สิบเก้า ทุกคนปลอดภัยตัวเราปลอดภัยสังคมปลอดภัย ประเทศชาติและเศรษฐกิจเดินหน้าครับ วันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ
Audio Jungle.